สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงาน ความรักความสัมพันธ์ทั้งของคนโสดและคนมีคู่ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบพลังงานภาพรวมนะคะ general reading นะคะ ซึ่งมันอาจจะตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะมีพลังงานที่สลับกันบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเงินการงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรโอเค ใบแรกนะคะ King of Swords นะคะ ตอนนี้นะ คุณเป็นคนที่สตรองมากๆนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจลงมือกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานเนาะในช่วงนี้นะคะ Six of Wands Six of Swords นะคะ Eight of Swords นะคะ Three of Cups The Chariot แล้วก็ ว้าว Eight of Cups คุณอาจจะกำลังตัดสินใจในเรื่องของ การ โยกย้ายเปลี่ยนงานหรือเปล่านะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนมันถึงเวลาของคุณแล้วแหละในเดือนมิถุนายนนะที่คุณจะต้องตัดสินใจกับเรื่องนี้นะคะไพ่เนี่ยเหมือนอยากจะบอกว่าให้คุณใช้เวลานะคะ สิ่งที่คุณลงทุนทำนะคะโปรเจกต์ใดๆก็ตามนะคะให้เวลากับมันนะคะแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะถึงแม้ภาวะความเครียดตอนนี้มันมีนะคะสะสมเนาะทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่นะคะแล้วก็ มีปัญหาที่ยังไม่ได้ถูกแก้ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงด้วยนะคะ แต่ยังไงอ่ะให้ปล่อยวางนะคะ ทีละเรื่องเนาะ บางเรื่องที่แก้ไม่ได้ก็ใช้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะ อันไหนที่แก้ได้ก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ ยังไงแล้วความสำเร็จนะคะ แล้วก็การเฉลิมฉลองอ่ะมีอยู่แน่นอนนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอยเนาะ Chariot เนี่ยมันจะเข้ามาบอกว่าให้คุณน่ะมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ อยู่ข้างหน้า สิ่งที่คุณเป็นเป้าหมายของคุณนะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสนะคะ ให้พลังงานดีๆอ่ะพาตัวคุณไปข้างหน้านะคะมีไฟในเรื่องของการทำงานนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ การคิดทบทวนนะคะ ไตร่ตรองอย่างมีสตินะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันใช่นะ ก็ลงมือทำซะนะคะ ดูแล้วมันจะได้มีการเดินหลีกหนีจากสิ่งเก่าๆจริงๆนะคะ หรือว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆก็ได้นะคะ คุณอาจจะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งเนาะ ตัดสินใจที่จะเดินออกจากความทุกข์ความหลังนะคะ อะไรที่มันทำให้คุณไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้ว คุณก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ซึ่งเตยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ย อย่างไรก็ตามนะ คุณก็จะมีความสุขนะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามัน toxic กับชีวิตคุณนะคะ การเงินการงานถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณอีกต่อไป ก็ให้คุณ move on นะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ มาต่อกันที่ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสด คนโสดชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน โอเค ตัวตนของชาวราศีกุมภ์คนโสดนะจ๊ะ Judgment โอ้โห คล้ายๆกับเรื่องของการงานเลยนะคะ คุณน่าจะกำลังตัดสินใจที่จะอยู่หรือไปกับเรื่องใดสักเรื่องหนึ่งจริงๆนะคะ The Hierophant นะคะ เตยมีความรู้สึกว่ามันเป็นวาระของคุณแล้วแหละ ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ Five of Pentacles นะคะ โอ้โห Justice ใช่เลยนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ Five of Cups ค่ะ The Temperance Knight of Pentacles Ten of Swords Six of Wands The Hangman นะคะ ที่ผ่านมานะ คุณอาจจะจมอยู่กับการเสียใจนะคะ มีอดีตที่มันเป็นปมแหละนะ เหมือนย้อนคิดกลับไปแล้วก็ มันเสียใจตลอดเลยนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งวนกลับมา เพื่อที่จะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมารอบนี้อยากจะจริงจังมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยเหมือน เป็นวาระแห่งชาติของคุณจริงๆนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณเหมือนนั่นแหละน่าจะมีใครกลับเข้ามาส่งข่าวคราวพูดคุยจริงๆนะคะ แล้ว แต่คิดว่าคุณเหมือนตัดสินใจที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปต่อ หรืออาจจะมีการตัดจบในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือจะให้เขาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันเป็นวาระที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจแล้วคุณก็จะ เปลี่ยนแปลงพร้อมเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานนะดูแล้วน่าจะเคยเจ็บๆกันมาจริงๆนะคะ กับคนคนนี้เนาะ หรือก็ยังมีแผลเก่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ คุณพยายามที่จะตัดมันให้จบอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 สำหรับชาว คนโสดราศีกุมนะคะ แต่คิดว่ามันจะมีการกลับมาของคนเก่าๆจริงๆนะ จะมีการกลับเข้ามาง้อ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนก็แล้วแต่คนคนนี้จะพยายามกลับเข้ามานะคะ ที่สุดแล้วเนี่ยเตยคิดว่าคุณอาจจะตัดสินใจให้โอกาสเขาในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะลองกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองพยายามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานด้วย หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเรายังต้องใช้เวลาเพื่อที่จะดูเขาอีกสักระยะหนึ่งแหละ ว่าความสัมพันธ์มันควรที่จะ ไปในทิศทางไหน มันจะมีคอมมิตเมนต์กันได้ไหมนะคะ ตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดหนักนะ แล้วก็ต้องการเวลาเป็นส่วนตัวเพื่อที่จะดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยังไงก็ยังแนะนำให้ใช้เวลากับเขาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะ ที่จะคอมมิตหรืออะไรใด ๆ ก็ตามให้ดูการกระทำของเขานะคะ จากนี้ไปสัก สิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ หรือไม่ก็อีก 3 เดือน 6 เดือนไปเลยดีกว่านะคะ ใช้เวลากับเขานิดนึงนะคะ เราค่อยตัดสินใจเนาะในการกระทำของเขาให้มันชัดเจนก่อนนะคะ แล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามเตยเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่า The Hangman เนี่ยถ้าลองใช้เวลาพิจารณานะคะ ให้รอบคอบนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเนาะสำหรับชาวราศีกุมภ์คนโสดนะคะ ก็จะประมาณนี้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไป ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ เรื่องของความรัก คนมีคู่ ชาวราศีกุมภ์ เรามาดูกันค่ะ เดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ใบแรกนะคะ Three of Cups ช่วงนี้น่าจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ มีการเฉลิมฉลองนะคะ ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ Nine of Cups นะคะ โอ้โห Death Six of Swords Justice Temperance Five of Cups The Sun King of Cups แล้วก็ The Fool ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทำไมรู้สึกถึงความดราม่าเนาะ เหมือนว่าคุณเคยจบกันไปหรือเปล่านะคะ กับคนคนนี้เนาะ อาจจะมีการตัดสินนะคะ ที่มันแฟร์ยุติธรรมนะคะ อาจจะมีการยุติความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ยังรู้สึก อยู่ ยังเสียใจอะไรแบบนี้นะ หรือว่าคุณอาจจะตัดสินใจ อาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เคลียร์กันนะคะ ที่จะไปต่อ แต่ปัญหามันคือการที่ความหลังความเสียใจมันยังคงอยู่ ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่า คุณเนี่ยกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และอยู่กับเพื่อนฝูงหาความสุขให้กับตัวเอง ในเรื่องของความรักนะคะ คุณเหมือนเนี่ยจะให้เวลาเนี่ยมันเป็นตัวบอกนะคะ เป็นตัวช่วยแก้ปัญหา เพราะว่าคุณเชื่อว่าความรักที่ดี สิ่งที่ดีรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหานะ พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นชัดเจนขึ้นอะไรแบบนี้นะ แต่ดูแล้วเหมือนคุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองนะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วคุณมีความสุข จริงๆแล้วใจคุณเนี่ย เหมือนคิดที่จะจบความสัมพันธ์นี้อย่างไรก็ไม่รู้นะเอาจริงๆ <laughs> ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คนมีคู่นะคะ แต่คิดว่ามันจะมีการได้พูดคุยเคลียร์กันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบไหมอะไรแบบนี้นะ หรือมันควรจะไปต่อแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะเตยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไปต่อก็คุณก็ยินดีที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็ช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ เพราะยังไงอ่ะก็ยังรักกันอยู่ ยังรู้สึกดีกันอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่กันเลย set zero กันเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลืมอดีตกันไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย มีการ transform energy พลังงานเก่าๆ คือตัดทิ้งนะคะ แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะคะ หรือก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีกุมนะ จะเลือกที่จะตัดจบและอยู่คนเดียว balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีวุฒิภาวะมากพอในเรื่องของความรักนะคะ ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขนะคะ อย่างมีอิสระนะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดกับใครต่อไปแล้วนะคะ คุณจะเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เห็นค่าของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ใดๆเนาะ มีความสุขกับตัวเอง ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ มันอาจจะมีอะไรที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เตยขออนุญาตอ่านเป็นภาพรวมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่มันเป็น general reading นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไป รบกวนเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ชอบไม่ชอบเนาะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ